สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง HUAWEI นะฮะซึ่งเขาบอกว่าแท็บเล็ตตัวนี้นะครับเป็นแท็บเล็ตรุ่นที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดเท่าที่ HUAWEI เคยทำมาเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว HUAWEI MatePad Pro 12.6 นิ้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นแท็บเล็ตตัวแรกด้วยนะครับที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ HamonyOS นะครับซึ่งนำมาใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับกับตัว MatePad Pro 12.6 นิ้วตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ แล้วก็รองรับในส่วนตัวปากกา M Pencil แล้วก็เคสคีย์บอร์ดอีกด้วย ซึ่งตัวนี้สเปค แล้วก็ประสิทธิภาพรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ
ในเรื่องการดีไซน์ออกแบบของตัวเครื่องนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นโลหะผิวสัมผัสแบบด้านๆนะครับทำให้การถือจับกระชับมือไม่หลุดร่วงง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่มีน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ โดยน้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้นะฮะเพียง 609 กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับความบางของตัวเครื่องที่บางมากๆเลยทีเดียวนะครับ โดยตัวนี้มาพร้อมกับความบางเพียง 6.7 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าบางกว่าแท็บเล็ตหลายๆรุ่นอีกนะครับ รวมใส่เคสเข้าไปเนี่ย ตัวเครื่องก็จะไม่หนามากเลยทีเดียวนะฮะ เรามาดูการดีไซน์ออกแบบรอบๆของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ในฝั่งด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะฮะ ถัดลงมานะครับ จากในส่วนตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนตัวจุดๆรูๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะฮะ โดยแท็บเล็ตตัวนี้นะครับจะมีไมโครโฟนด้วยกันทั้งหมดอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็ถือว่าให้ไมโครโฟนมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ การดีไซน์ออกแบบด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ถัดลงมาก็จะมีช่องลำโพงนะครับ โดยตัวนี้จะมีช่องลำโพงด้วยกัน 2 ช่อง แต่ว่าแต่ละ 1 ช่องเนี่ยจะมีลำโพงด้วยกัน 2 ตัวนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีช่องลำโพงอยู่ 2 ช่องนะครับ แต่ละช่องก็จะมีลำโพงอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ และลำโพงตัวนี้นะครับ จูนเสียง by Harman Kardon ด้วยนะครับ ดังนั้นการันตีได้เลยนะครับ ลำโพงรวมทั้งสิ้นเนี่ย 8 ตัวที่ใส่มาเนี่ยเสียงดีแน่นอนนะครับ และตรงกลางระหว่างลำโพงนะครับจะเป็นช่องชาร์จแบตนะครับ โดยตัวนี้เป็นแบบ Type C นะครับ รองรับชาร์จเร็ว Super Charge 40 วัตต์ด้วยนะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนตัวช่องเดียวนะฮะ ก็จะเป็นช่องใส่ในส่วนตัว Memory Card นะครับ ไม่ใช่ช่องใส่ SIM Card นะครับ โมเดลที่นำมาขายตัวนี้เป็น Wi-Fi only นะครับ โดยตัวนี้นะครับใส่ Memory Card ชนิดพิเศษนะครับที่HUAWEIพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ โดยตัวนี้ใช้ชื่อว่า Nano Memory Card นะครับ ก็หาซื้อได้ตาม Huawei Shop หรือว่าช่องทางออนไลน์นั่นเอง แล้วมาดูในส่วนกล้องกันบ้างนะครับ โดยตัวนี้ให้กล้องหน้ามาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วกล้องหลังอยู่ที่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ โดยเลนส์หลักอยู่ที่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านนะครับ เลนส์อีกตัวหนึ่งเป็น 3D Depth Sensing นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องรูๆเล็กๆอยู่นะครับ นั่นก็เป็นรูไมโครโฟน แล้วด้านบนก็จะมีแฟลชมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าให้กล้องมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับแท็บเล็ตทั่วไปที่วางขายในท้องตลาดนะฮะ แล้วมาดูกันส่วนของตัวหน้าจอกันบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดความกว้างอยู่ที่ 12.6 นิ้วนะฮะ หน้าจอที่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ OLED หรือว่า OLED นะครับ ความละเอียดระดับ 2K ด้วยกันนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอสว่างสวยงามคมชัดมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังรองรับในส่วนของตัว DCI P3 ที่ 100% อีกด้วยนะครับ ดังนั้นการันตีได้เลยว่าหน้าจอตัวนี้มีค่าสีที่แม่นยำมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังรองรับในส่วนของตัว HDR10 นะครับ แล้วก็มีส่วนตัวค่า Contrast Ratio อยู่ที่ 1 ล้านต่อ 1 นะครับ ก็ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นจอแท็บเล็ตที่ดีมากๆ จอหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แถมตัวนี้ยังมีความสว่างอยู่ที่ 400 nit ด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังรองรับในส่วนของตัวมาตรฐานจาก TUV Rheinland เป็นแบบ Full Care Display 2.0 นะครับ ที่มีการทดสอบกว่า 11 ขั้นตอนอีกด้วยนะครับ โดยตัวนี้มีการกรองแสงสีฟ้าได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะโดย MatePad Pro 12.6 นิ้วตัวนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์ตัวแรกของทาง HUAWEI เลยนะครับ ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ HamonyOS อย่างเป็นทางการนะครับ โดยตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ HamonyOS 2.0 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Kirin 9000E นะฮะ RAM 8 GB หน่วยความจำภายใน 256 GB ด้วยกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 1050 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จแบต 0-100% ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ และแถมแท็บเล็ตตัวนี้ยังรองรับในส่วนของตัว Wireless Charge ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 27 วัตต์อีกด้วยนะครับ แล้วตัวนี้ยังรองรับในส่วนของตัว Wireless Reverse Charge นะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ย้อนกลับให้อุปกรณ์นะครับที่รองรับในส่วนของตัว Wireless Charge ได้อีกด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟัง TWS อย่าง FreeBuds Pro หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นนาฬิกา Watch GT2 Pro หรือว่าสมาร์ทโฟนที่รองรับ Wireless Charge เราก็สามารถชาร์จแบตย้อนกลับในยามฉุกเฉินได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ
ในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการ HamonyOS นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับในส่วนของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มีการทำงานได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น แล้วตัวนี้ก็ยังรองรับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เป็น APK ของ Android ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยตัวนี้ปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยแถบทางลัดการตั้งค่าเปลี่ยนจากที่อยู่ในส่วนตัวบริเวณแถบด้านบนนะครับ มาอยู่ด้านขวามือของจอนะครับ และในส่วนของตัวฝั่งซ้ายมือและกลางจอเป็นการเลื่อนดูแถบแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราจะเลื่อนการแจ้งเตือนก็มาดูบริเวณตรงกลางจอ หรือว่าตรงซ้ายมือก็ได้เช่นกันนะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวการปรับปรุง Service Widget หรือว่าการ Add Widget แบบใหม่ ซึ่งโดยปกติทั่วไปนะครับ เราต้องเอามือจีบไปที่หน้าจอแบบนี้ เลือกคำว่า Widget นะครับ แล้วก็เพิ่มมาที่หน้าจอ แต่ว่าในส่วนตัวระบบ HamonyOS ตัวนี้สามารถเพิ่ม Widget ได้ง่ายขึ้น เพียงแค่เราเอานิ้วปัดไปที่บริเวณแอปพลิเคชันนะครับที่มี Widget และเราสามารถที่จะลากมาวางได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวปฏิทินนะครับ เราก็สามารถที่จะกดค้างไว้ลากมาวางได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวอีเมลนะครับ เราก็สามารถปักหมุดตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะลากมาวางก็ได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของตัวแถบแอปพลิเคชันด้านล่างนะครับ จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนด้านซ้ายมือก็คือในส่วนตัวแอปพลิเคชัน ที่เป็นโปรดของเรานะครับหรือว่า Favorite App ส่วนด้านขวามือจะเป็น Recent App หรือแอปใช้งานล่าสุด เช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับเราเพิ่งใช้งานในส่วนตัวแอปพลิเคชันในส่วนตัว Weather หรือว่าสภาพอากาศแล้วอีเมลไป มันก็จะโชว์มาขึ้นให้เรานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตรงฝั่งซ้ายมือแอป Favorite App หรือแอปที่เป็นรายการโปรด เราสามารถเพิ่มแอปได้สูงสุดถึง 8 แอปด้วยกันนะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถปรับย้ายออกได้ตามต้องการเลย ถ้าเราอยากเพิ่มก็สามารถเพิ่มได้ นะครับสูงสุดคือ 8 แอปด้วยกันนะครับและนอกจากนี้ถ้าใครอยากได้มากกว่านั้น เราสามารถทำเป็นโฟลเดอร์ได้โดยการลากเข้ามา แล้วก็มาวางรวมกันเลยมาจัดเป็นโฟลเดอร์ก็ทำให้มันสามารถใช้งานเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าแอปพลิเคชันเราก็จะทำให้มันก็จะดูเล็กลงนะครับเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการจัดหน้าในส่วนของตัวแอป Favorite App แล้วก็ในส่วนของตัวด้านขวามือ Recent App เราสามารถปรับขนาดได้ให้เล็กหรือว่าให้น้อยได้ หรือว่าจะให้โชว์แค่แอปเดียวก็ได้ หรือโชว์ 3 แอปก็ได้ แต่ว่าถ้าเราแอปในส่วนของตัว Favorite App ออก แสดงว่าจะมีแอปเพิ่ม เราสามารถเพิ่มในส่วนของตัว Recent App ให้โชว์มากขึ้นกว่านี้ได้ หรือถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถจีบหน้าจอ แล้วก็เลือกตั้งค่า แล้วก็ปิดตรงคำว่า Show Recent App นะครับ ในส่วนตัวมันก็จะปิดออกไปจากหน้าจอนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวการใช้งาน Multi Window ก็ยังสามารถใช้งานได้เยอะขึ้นกว่าเดิม ผมยกตัวอย่างเช่น เปิดแอปพลิเคชันไฟล์นะครับหลังจากนั้นผมเปิดแอปพลิเคชันที่ 2 ผมจะเปิดในส่วนของตัว YouTube ลากมาวางได้เลย ก็จะเป็นตัวใช้งาน 2 แอปพลิเคชัน แล้วคราวนี้อยากใช้แอปเพิ่มเติมเราแค่ปัดค้างไว้นะครับจากซ้ายหรือขวาก็ได้ เช่นผมเลือกอีเมล มันก็จะเปิดอีเมลขึ้นมา ด้านนี้ผมเลือกขึ้นมานะครับ ผมจะดูแกลเลอรี่ก็แตะแกลเลอรี่ขึ้นมานะครับ สามารถเปิดได้สูงสุด 4 แอปพลิเคชันด้วยกัน แต่ถ้าเราอยากแอปไหนมาแทนที่เราแค่กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการใช้งาน Multi Window นะครับ ก็สามารถเปิดได้ 2 แอปพลิเคชันใหญ่เป็นแบบครึ่งๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสามารถเปิดเป็นหน้าต่างลอยได้ 2 แอปพลิเคชัน รวมเป็น 4 แอปพลิเคชันด้วยกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการใช้งานเรื่องของตัว UX UI บนในส่วนของตัว HamonyOS คร่าวๆ ก็เป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมารีวิวให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง นอกจากความลื่นไหล นอกจากในส่วนของตัวการปรับปรุงในส่วนของตัว Service Widget นะครับ แล้วก็การจัดรูปแบบหน้าตาของตัวไอคอนที่แถบด้านล่าง Favorite App หรือ Recent App รวมถึงการเลื่อนแถบแจ้งเตือนลงมา หรือว่าเลื่อนแถบการตั้งค่าทางลัดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการใช้งานที่ผมมารีวิวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเป็นรีวิวในส่วนของตัว UX UI รวมถึงการใช้งานต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังรองรับในส่วนของตัวการใช้งาน Multi Screen Collaboration หรือว่าการทำงานร่วมกันหลายอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวสมาร์ทโฟนของ HUAWEI นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวกับ MateBook หรือว่าผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กของทาง HUAWEI ก็สามารถใช้งานได้ โดยที่คีย์บอร์ดจะมีบริเวณปุ่ม Shift ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ NFC เราสามารถเอาสมาร์ทโฟนมาแตะเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ
เรามาทดสอบด้านเสียงกันนิดนึงนะครับว่าตัวนี้นะครับมีคุณภาพเสียงเป็นยังไงของลำโพง 8 ตัวที่จูน by Harman Kardon นะครับ
Your instructor is one of the finest pilots this program has ever produced.
Your lies are over, Beck.
This certainly isn't ideal, but I have contingencies. Edith?
สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมเล่นอยู่เกมเดียวนะครับ เกม PUBG ตัวนี้สามารถปรับกราฟิกได้สูงสุดที่ HDR นะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ตัว Ultra นะครับ สูงสุดที่ตัวแท็บเล็ตตัวนี้สามารถปรับได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าการปรับได้ขนาดนี้กับการใช้งานผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยมันมองค่อนข้างที่จะเต็มตาเลยภาพที่ได้ก็ประมาณนี้แหละครับที่เห็นเลยนะฮะ แล้วการทัชสกรีนนะครับค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับ สัมผัสได้ค่อนข้างดีไปตามที่นิ้วเราสัมผัสเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เล่นเกมบนหน้าจอสมาร์ทโฟนขนาดเล็กๆมาประมาณ 6-7 นิ้วประมาณนี้นะครับ มาเล่นบนหน้าจอแท็บเล็ตขนาดใหญ่ 12.6 นิ้วช่วงแรกๆก็จะรู้สึกติดขัดไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ค่อนข้างรู้สึกติดขัดเลยนะครับ ในการควบคุมเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดมือนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่พอเล่นเกมสักตา2ตาเริ่มปรับความคุ้นชินได้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลย แล้วก็รู้สึกโอเคด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของตัวเสียงเนี่ยลำโพงมันแยกออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เวลาเดินเวลาวิ่งนะครับ เวลายิงออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนตัวการใช้งานควบคู่กับอุปกรณ์เสริมกันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะฮะในส่วนตัวปากกา M Pencil Gen 2 นะครับ ปลายปากกาตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวคริสตัลที่เขาบอกมา แต่เท่าที่ผมลองสัมผัสมันเป็นพลาสติกใสๆนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีค่าความหน่วงต่ำกว่าเดิมนะครับทำให้การเขียนเนี่ยเส้นไปตามมือที่เราเขียนค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ การหนักเบาวางมือเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเลคเชอร์การโน้ตหรือว่าการวาดรูปนะครับโดยตัวนี้รองรับแรงกดอยู่ที่ 4,096 ระดับนะฮะและปากกาตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชันในส่วนของตัวสามารถเคาะที่ก้านปากกา 2 ครั้งสลับคำสั่งได้นะครับอย่างเช่นปากกาเป็นยางลบนะครับหรือว่าปากกาเป็นในส่วนของตัวอีกรูปแบบของปากกาหนึ่งหรือว่าจะเป็นถาดสีนะครับเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับและในส่วนของตัวการทำงานร่วมกับเคสนะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นเคสคีย์บอร์ดลักษณะเดียวกับ MatePad Pro ตัวเก่านะครับก็เป็นแป้นพิมพ์แบบ Full Function เลยนะครับสามารถพิมพ์ได้อย่างค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับสามารถปรับในส่วนของตัวระดับได้ 2 ระดับอีกด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถรองรับการทำงานร่วมกับเมาส์นะครับอย่างนี้มีฟังก์ชันการทำงานร่วมกับเมาส์ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับจากปกติทั่วไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรสามารถใช้งานได้เล็กๆน้อยๆเหมือนกับอุปกรณ์ทั่วไปนะครับตัวนี้สามารถที่จะคลิกซ้ายคลิกขวานะครับเลื่อน scroll ขึ้น scroll ลงนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถใช้เมาส์เป็นในส่วนตัวการ Preview App ได้อีกด้วยนะครับอย่างเช่นเลือกไปที่ตัว Music Gallery หรือว่าเบราว์เซอร์ที่เราเปิดไว้มันก็จะ Preview App ให้เราดูนะครับตัวนี้ก็ทำงานได้อย่างสะดวกสบายได้อย่างลงตัวเลยนะครับและการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวสมาร์ทโฟนฟังก์ชันที่ชื่อว่า Multi Screen Collaboration นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานผู้ใช้งานHUAWEIได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโดยตัวนี้นะครับฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะเราสามารถเปิดแอปพลิเคชันเต็มหน้าจอบนแท็บเล็ตโดยตัวนี้เป็นแอปของมือถือนะฮะแบบเต็มจอได้1แอปนะครับแล้วก็ในสมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถมาใช้งานแอปพลิเคชันอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียไปเล่นไลน์ไปตอบแชทเพื่อนๆหรือว่าไปอ่านในส่วนตัวคอมเมนต์ใน Facebook นะฮะเราก็สามารถทำได้ไปพร้อมกันเลยนะครับโดยแท็บเล็ตไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอีกด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เราใช้ในส่วนตัวอินเทอร์เน็ตจากในส่วนตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยใครที่ใช้งานอุปกรณ์HUAWEIคู่กันนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่คู่กับผลิตภัณฑ์ MateBook นะครับตัวนี้มีด้วยกัน 3 ฟังก์ชันนะฮะโดยฟังก์ชันแรกนะครับตัวนี้ชื่อว่า Mirror นะครับหรือว่าการสะท้อนหน้าจอนะครับตัวนี้หลักการทำงานนะครับหน้าจอโน้ตบุ๊กเปิดอะไรอยู่นะครับหน้าจอแท็บเล็ตก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับโดยตัวนี้ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราใช้ในส่วนตัวโปรแกรม Photoshop บนตัวคอมพิวเตอร์อยู่นะครับเราก็สามารถควบคุมต่อบนจอแท็บเล็ตได้เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ปากกา M Pencil Gen 2 ตัวนี้นะครับในการใช้งานสั่งการนะครับควบคุมแทนเมาส์บนหน้าจอคอมได้เลยนะฮะก็สะดวกรวดเร็วนะครับโดยบางทีเราไม่เมื่อยเราทำงานบนโต๊ะเรามาย้ายมาทำบนแท็บเล็ตโดยเปิดฟังก์ชันตัว Mirror ตัวนี้นะครับเราก็ไปนั่งทำเอนหลังทำแบบชิลๆหรือว่านั่งทำหน้าบ้านก็สามารถทำได้นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะสำหรับใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ MateBook คู่กับในส่วนของตัว MatePad Pro 12.6 นิ้ว อย่างในตัวอย่างเนี่ยผมใช้งาน Photoshop นะก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายกว่าเมาส์นิดนึงนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวถัดมานะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับตัวนี้เราเรียกว่าในส่วนของตัว Extend Mode นะครับหลักการเหมือนเราที่จอต่อจอเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับโดยบนจอแท็บเล็ตเนี่ยเราสามารถเปิดโปรแกรมบนโน้ตบุ๊กได้ 1 โปรแกรมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบนหน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยเราก็สามารถใช้งานโปรแกรมอื่นได้ อย่างในส่วนตัวอย่างในคลิปวิดีโอนะครับผมใช้งานในส่วนตัวดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับบนแท็บเล็ต MatePad Pro 12 นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบนหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับผมก็ใช้งานในส่วนตัว Word ไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับโดยตัวนี้นะฮะแท็บเล็ตเราเป็นหน้าจอเสมือนหรือว่าหน้าจอที่ 2 นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมไร้รอยต่อเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับตัวนี้เราเรียกว่าในส่วนของตัว Collaborate นะครับตัวนี้ก็เป็นการโอนย้ายข้อมูลนะฮะระหว่างในส่วนของตัวแท็บเล็ตมาโน้ตบุ๊กหรือว่าจากโน้ตบุ๊กไปแท็บเล็ตนะครับตัวนี้ก็สามารถลากมาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อด้วยนะฮะเราสามารถเอาเมาส์เลื่อนจากตัวคอมพิวเตอร์นะครับไปที่ในส่วนของตัวจอแท็บเล็ตก็ไปเลือกรูปเลือกไฟล์ที่เราต้องการ สามารถลากมาบนหน้าจอคอมได้เลยนะครับหรือว่าเราลากจากคอมนะครับพวกไฟล์ Word Excel PowerPoint เนี่ยย้ายไปบนหน้าจอแท็บเล็ตก็ได้เช่นกันนะครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยผมก็ลากไฟล์จากในส่วนตัวคอมพิวเตอร์ไปบนจอแท็บเล็ตจากแท็บเล็ตมาจอคอมพิวเตอร์นะครับเห็นไหมครับก็อย่างลงตัวแล้วก็ไร้รอยต่อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการย้ายข้อมูลระหว่างตัวหน้าจอโน้ตบุ๊กกับหน้าจอแท็บเล็ตนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ช่วยให้การใช้งานได้อย่างราบรื่นทีเดียวนะฮะ
และนี่ก็คือในส่วนของตัว MatePad Pro 12.6 นิ้วนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าจัดมาในส่วนตัวสเปคฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ค่อนข้างครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับปากกา การทำงานร่วมกับในส่วนตัวคีย์บอร์ด หรือว่าการทำงานร่วมกับเมาส์ที่มีฟังก์ชันการทำงานที่เยอะขึ้น รวมถึงการทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนและโน้ตบุ๊กของทาง HUAWEI นะที่สามารถโอนย้ายไฟล์ต่างๆ การทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ แต่ระบบการแจ้งเตือนของทาง YouTube เนี่ยบางทีมันไม่ค่อยแจ้งเตือนหรือบางทีผมไม่เห็นนะครับ ก็สามารถทักผมมาได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวเพจ Love Gadget นั่นเองนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ชื่อเดียวกับชื่อช่องผมเลยนะฮะแล้วก็เข้ามาสอบถามในนี้ได้นะครับ ก็จะเร็วกว่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ